สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกับคุณครูฟ้านะคะ เรื่ององค์ประกอบของทัศนธาตุของเส้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเส้นกันว่าเส้นเกิดจากอะไร และมันสำคัญอย่างไรนะคะอ่าเส้นหมายถึง ร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุด หรือการที่เราเขียนจุดเรียงเรียงต่อๆกัน จนเกิดเป็นเส้นนะคะ เส้นมีลักษณะเป็นเป็นมีความยาวไม่มีความกว้างทำหน้าที่เป็นขอบเขตของพื้นที่ว่าง รูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก แล้วก็รูปทรงต่างๆ รวมไปเป็นรวมเป็นแกนหรือโครงสร้างของรูปร่างรูปทรงนะคะอ่าเส้นจะเป็นแบบนี้ นี่คือภาพที่เกิดจากการใช้เส้น นี่อันนี้คือลักษณะของเส้นที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะอ่าเส้นตั้งหรือเส้นดิ่งให้ความรู้สึกทางสูงสง่ามั่นคง แข็งแรง หนักแน่น เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรง นี่เรามาดูกันว่าเส้นตรงเป็นยังไงอ่าเรามาดูกันว่าเส้นตั้งแนวดิ่งมันเป็นยังไงนะคะ เรามาดูวิธีการวาดกัน ไปเลย นี่นี่เป็นวิธีการวาดเส้นตั้ง หรือเส้นตรงแนวดิ่ง จะเป็นแบบนี้ เราก็ฝึกมือไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เอากระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น ค่อยๆวาดไปพร้อมกัน อ่า นี่คือเส้นตั้งแนวดิ่ง อ่ะ เส้นต่อไป เส้นนอน ให้ความรู้สึก ทางความกว้าง สงบ ราบเรียบ นิ่ง และผ่อนคลาย เรามาดูกันว่าเส้นนอนเป็นยังไง ไปเลย นี่เส้นนอนจะเป็นแบบนี้ ให้เราฝึกวาดไปพร้อมกับคุณครูนะคะนี่อ่า ต่อไปเส้นเฉียงหรือเส้นทแยงมุม ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวรวดเร็ว ไม่มั่นคง เราจำได้ไหมเส้นเฉียงเป็นยังไงอ่า ถ้าจำไม่ได้มาดูกัน เส้นเฉียงเป็นแบบนี้เลยอ่า เส้นเฉียง เหมือนเวลาที่เรายืนอยู่ แล้วเราเอียงตัว เรารู้สึกมั่นคงไหม ไม่มั่นคงใช่ไหม ก็เป็นแบบแนวเส้นเฉียงแบบนี้เลย นี่นี่คือเส้นเฉียง ต่อไปเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกแบบฟันปลาให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างเป็นจังหวะ มีระเบียบไม่ราบเรียบ น่ากลัว แล้วก็อันตราย มีความขัดแย้งอยู่ในตัวและความรุนแรง อ่า เรามาดูกันว่าเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกเป็นยังไงนะคะ นี่ อย่าลืมเอากระดาษมาวาดกับคุณครูด้วยนะ เราจะได้ฝึกมือแล้วก็จะได้เวลาไปวาดภาพมันจะได้วาดง่ายๆนะคะ อืม นี่คือเส้นซิกแซกหรือเส้นฟันปลา นี่เส้นหยัก อ่า ต่อไป เส้นโค้งแบบคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างช้าลื่นไหลต่อเนื่อง สุภาพอ่อนโยนนุ่มนวล เรามาดูกันเส้นโค้งแบบคลื่นเป็นยังไง นี่ เส้นนี้เราต้องฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนเราถึงจะทำโค้งได้สวย ถ้าเราไม่ฝึกมือบ่อยๆ เส้นโค้งเราก็อาจจะเป็นเส้นซิกแซกก็ได้นะ <laughs> อ่า นี่คือเส้นโค้งแบบคลื่น อ่า ต่อไป เส้นโค้งแบบก้นหอยให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวคลี่คลาย หรือเติบโตในทิศทางที่หมุนวนออกมานะคะ ถ้ามองเข้าไปจะเห็นพลังความเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราเคยเห็นก้นหอยไหม แล้วนี่เรามาดูกันว่าเส้นก้นหอยเป็นยังไง อ่า เส้นก้นหอยนี่จะเหมือนก้นหอยทาก เห็นหอยทากไหมคะ นี่ เหมือนไหม เหมือนเปลือกหอยทากไหม นี่แหละ นี่คือเส้นก้นหอยนะคะ อ่า เส้นต่อไปคือเส้นโค้งวงแคบ ให้ความรู้สึก พลัง มีพลัง ความเคลื่อนไหวที่รุนแรง การเปลี่ยนทิศทางที่รวดเร็วไม่หยุดนิ่ง อ่ะ เรามาดูกันว่าเส้นโค้งวงแคบเป็นยังไง มันต่างกับเส้นโค้งก้นหอยยังไง อ่า จะเป็นแบบนี้ เส้นโค้งวงแคบ ต่างกับเส้นก้นหอยไหมคะ ต่างมากเลย อ่ะ ต่อไป เส้นประให้ความรู้สึกที่ไม่ต่อเนื่อง ขาดหายไม่ชัดเจน ทำให้เกิดความเครียด มันเกิดความเครียดจริงไหม เวลาเราเขียน นี่ ดูนะคะ นี่ เวลาที่เราเขียนเส้นประ แล้วมันขัดใจเราไหม เราไม่ต้องขีดยาวไปแค่เส้นเดียว แต่เราต้องขีดทีละเส้น ทีละเส้น ทีละเส้น นี่มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้น อ่าเราลองไปฝึกดูนะว่าเราจะเกิดความรู้สึกแบบไหนเวลาเขียนเส้น แล้วเวลาเรามองเส้น มันชัดเจนไหม มันขาดหายหรือยังไง อ่ะ ไปลองดูนะคะ เอาต่อไป ความสำคัญของเส้นนะคะ เส้นมีความสำคัญมากในการวาดภาพ ในแต่ละภาพ เส้นจะทำหน้าที่เป็นน้ำ หนักอ่อนแก่ของแสง เมื่อเราวาดภาพโดยใช้เส้นทำแสงและเงา อ่า เส้นกำหนดเส้นรอบนอกของรูปทรงทำให้มองเห็นรูปทรงชัดขึ้น มันจะ เราจะวาดเส้นขึ้น โดยที่เป็นรูปร่างรูปทรง รูปร่างรูปทรงเราได้เรียนไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ อืม รูปรูปร่างก็จะมีแค่ สองมิติ ที่เป็นแค่รูปร่างภายนอก แต่รูปทรงจะมีความลึก ความตื้น ความหนา ความบาง ก็เหมือนมีแสงมีเงาเกิดขึ้นให้เป็นรูปทรงและมีรายละเอียดข้างใน อ่า ต่อไป อ่า ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพจากเส้นต่างๆ ให้เกิดเป็นรูปภาพเหมือนภาพตัวอย่างตัวนี้เลย นี่ นี่คือแบบฝึกหัดของเรานะคะ แล้วก็ อย่าลืม ฝึกมือบ่อยๆ นักเรียนจะได้วาดภาพได้สวยงาม และก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ วันนี้คุณครูฟ้าก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ คุณครูไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าค่ะ บ๊ายบาย